อือหือ เครื่องกับไอ้นี่แล้ว
วิดีโอมึงเมื่อวานเที่ยเดียว บาทเดียวบาทเดียวบาทเดียวได้นี่บาทเดียวพี่นี่นี่
บาทเดียวตีนี่ เฮ้ย
บาทเดียว
เป็นยังอีดตักแห้งเลยไม่ตาย
เออ
ป๊า
ปลาเต็มถุงแล้วพุ่นมึงว่า
ด
โอ้โหดำปุด
โอ้ครึ่งนึงเลย
เครื่องปลา
รอบแรกรอบแรก
ถูกมัดปล่อยไว้
ห้าสิบโลครึ่ง
วันตากอากาศ
ที่เข้าป่าตรงนี้กันดีกว่า สวัสดีครับมาพบผมอีกแล้วนะครับกับเอสเซอร์ทุ่งปุ๋ย ชาแนล นะครับ โอ้ ห่างหายไปนานเลยครับ พักนี้ไม่ค่อยได้ออกข้างนอกนะวันนี้เลิกงานตอนเย็นก็เลยพา คุณมาลาเอาคุณมาลาทุ่งปุ๋ย ชาแนล นะครับ ไปหา ช้อนกุ้งนะครับ อ่าจะดูว่ามันมีตัวไหมครับไปเลยครับ เกิดอุบัติเหตุไป โอ้ครับ คุณมาลาสะดุดหนึ่ง ต่อครับ ไปครับ เดี๋ยวครับดูหมายกันก่อนนะฮะ นี่ครับหมายข้างล่างเลยครับ นี่ครับ นี่ ข้างล่างนี่ปลาเต็มเลยนะ หมายของเราอยู่ทางนู้นครับ ลองไปดูกัน โอ้โหครับฝูงปลา อืม เพียบเลย ปลาไหมครับ ไปตาม มาธรรมชาติห่วงแต่ขนมนี่นั่นแหละ กิ้งโคโลอีกฮะ
ว่ามันจะมีหรือเปล่า น้ำมันไหล
ก็ไม่รู้ ใครจะไปรู้มีไม่มี
อืมตัวมัน อืมตัวมัน
เอา
เอาไป
ไปที่พ่อจะตักแล้ว
เอาเพิ่งกินขนมไป มีตัวมีเยอะไม่เห็นตัวมี
ไม่เห็นก็ไม่มี ไปดูครับว่ามันจะมีตัวไหม ปลาเยอะเลย ลองไปดูครับ ปลาซิวเต็ม
มีกุ้งไหมอ่ะ
มีแต่ปลาซิว เยอะเยอะเยอะ
ไม่มันไม่อยู่ในพงหญ้านี่เหรอเนี่ย
เออมันอยู่ในพงหญ้าแล้วก็เลาะนี่ก่อน เอาจะทำไงเอาวะเนี่ย
ซัวซัวซัวทีเดียวแล้วขึ้นมาเลย มันลื่นนะระวังลื่นนะ
จับไปจะเอาขึ้นมา โอเค
แบบ
ว่าหมดแล้วเอาเอา
เอาเอาเอา อยู่ใส่ละ โอ้ปลาเต็มเลย เอาเขาอยากได้กุ้งไม่ได้อยากได้ปลาดี เอาไปมกดิ
เอาไปเลยไปเลย หมกหม้อแล้ว อ่ะ
นี่ไงขึ้นคลิปเด้อ คนไทยถอยไปถอยไปตรงน้ำ
บังนี่ละยาย
เออ
อือหือ ที่อีเปิดพระอบ
วิดีโอมึงเมื่อวันเที่ยเดียว บาทเดียวบาทเดียวบาทเดียวได้นี่บาทเดียวพี่นี่นี่
บาทเดียวตินี่ เอ้ย
บาทเดียว
เป็นยังอีดกัดแห้งเลยไม่ตาย
เออ
แป๊
ปลาเต็มถุงแล้วพุ่นมึงมาตกตกสองบาทนึง
บ
อย่างที่เป็นนี้ไปนะ
เอาไม่ให้กุ้งเต้นเนี่ย
แต่เรียกกุ้ง
อืม
โอ้ยน้ำน้ำน้ำเคียบเฮียโทรศัพท์กูไปไป
ถ้วยละบาทเลยเนี่ยเห็นปะ
เดี๋ยวเราเจอเจ้าบาท
บาทละถ้วยถ้วยละบาทเลย
กูถ่ายได้แต่ก็ส่งให้เรา
แล้วค่อยๆไล่เอาเด้
ได้ได้ เดี๋ยวทีละอันนี้ห้าบาท แถมมั่งก็ได้รถไป
อืม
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 เดี๋ยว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 
เครื่องกับไอ้นี่แล้ว
อืม
ค่อยๆไล่ค่อยๆให้มันตึง ช้อนกุ้งนะ
มันอยู่มันดำ
อืม
อืม
น้อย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 
อืมมันยังไม่เท่าไหร่
โอ้โหดำปุด
โอ้ครึ่งหนึ่งหรอกมา
เครื่องปากแล้ว
นี่ใหม่ก็ไป ระวังไปลาดลงไปด้วย โทษนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มีอยู่เครื่องถุง
หือไม่แม่ยาย
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอากุ้งก่อนเอากุ้งก่อนอันนี้ก็ได้
ช้อนกุ้งคราวนี้ได้กุ้งเยอะมากเลยครับ โอ้โหเล่นกันหลายโลเลยฮะ นี่ครับเอามาทำเมนูเด็ดนะครับ
อืม
ส้มตำ ใส่กุ้งเต้นครับเมนูที่หลายๆคนชอบกันครับ
ไปมันเต็นลงมาแล้วเร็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 ว
อร่อยอย่าบอกใครเชียวครับผม
นี่คือละ
เอา
ครับผมคลิปนี้ก็
ก็อยากกินเสย
ขอจบเป็นแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกซับทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับ
อื ม ว่าไม่เอาสักประหลาดมาให้ด้วยล่ะ
ขอบคุณครับ
ดูห้าพันนี่
แล้วติดตาม
วันนี้หนีจากเขาเหมือนแล้ว
ถุงปุ๋ยชาแนล ต่อไปนะครับว่า
วันนี้กินเมื่อแล้ว
ไหนว่าแกไม่กินไง
ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนขอบคุณครับ
ข้าวปุ้ยเลยเร็ว